คุโบะกับหงแดงใกล้จริงหรือว่าจ้อจี้ และยังมีอีกดีลไหมที่หงแดงสนใจ หรือแท้จริงแล้วมันมีอะไรอีกบ้างในตลาดซื้อขายหงแดงในช่วงเวลานี้ 2-3 วันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น ไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือพกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่ายได้ประโยชน์เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือดูบอลก็ได้อร่อยง่ายๆทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิวในรูปแบบซองช็อตหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดมาพร้อมข้อเสนอพิเศษ Suzuki Easy Drive ผ่อนสบายในสไตล์คุณตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือสอบถามเพิ่มเติม www.suzuki.co.th สัมผัสกลิ่นอายฟุตบอลอิตาลีในยุค 90 เสื้อฟุตบอล oversize จาก Eco มาในรูปแบบคอวีปกคาดกลางด้วยคำว่า Calcio ซึ่งแปลว่าฟุตบอลในภาษาอิตาลีและแบบคอปกมีกระดุมคาดกลางด้วยคำว่า Vittoria แปลว่าชัยชนะวัสดุพรีเมียมเนื้อผ้าเบาสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีไปให้สุดทุกกิจกรรมกับ Ego เรียกได้ว่ามาให้ใจชื้นมาให้ใจกระชุ่มกระชวยมาให้ฉ่ำมาให้ฟินสำหรับข่าวของทาเคฟุสะคุโบะนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมาในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายบ้านเราเนี่ยนะฮะว่าหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจในตัวทาเคฟุสะคุโบะแล้วก็ใกล้เคียงกับการปิดดีลแล้วด้วยแต่ว่าวันนี้ครับเกมเองจะมาวิเคราะห์ข่าวนี้อ้างอิงจากสื่อที่น่าเชื่อถือและจะมาบอกกับทุกคนว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุโบะกับหงแดงเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมแต่ถ้าคุณอยากฟังกด subscribe ก่อนเลยครับ subscribe แล้วกดแชร์ไปก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยกลับมาฟังนะฮะจะได้ทำให้แฟนของหลายๆคนเนี่ยได้รับชมคลิปนี้และเข้าใจไปพร้อมกับเรานะครับ subscribe และกดแชร์ให้เกมหน่อยนะอ่ะเริ่มต้นเลยครับข่าวนี้เนี่ยมาจากสื่อญี่ปุ่นอย่าง Sponichi NX ครับที่ออกมาบอกว่าทาเคฟุสะคุโบะตัวรุกวัย 23 ปีของโซเซดัดเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังเจรจากับลิเวอร์พูลอยู่และการเจรจาก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วมีความเป็นไปได้ที่ข้อตกลงจะบรรลุผลในเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่สื่อญี่ปุ่นรายงานพอเป็นสื่อญี่ปุ่นรายงานออกมาเนี่ยนะครับคนก็จับไปเชื่อมโยงว่าเนี่ยดีลเนี้ยสื่อค่ายเนี้ยแม่นมากในหลากหลายดีลเนี่ยเป็นสื่อที่ออกมาฟันธงแล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆกับดีลของตัวผู้เล่นญี่ปุ่นที่จะย้ายไปยังลีกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสื่อที่แม่นมากของท้องถิ่นเขาของประเทศเขาซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับบอกว่าคุโบะเนี่ยได้ทำการเรียนภาษาอังกฤษแล้วแล้วก็กระตือรือร้นที่จะมาลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากทีนี้พอสื่อญี่ปุ่นเล่นครับสื่อสเปนเนี่ยเขาก็รับลูกอย่างไวเพราะว่าช่วงนี้เหงาไม่รู้จะขายข่าวอะไรก็เอาอันนี้แหละนะครับเดโออาร์สครับสื่อสเปนระบุเพิ่มเติมนะครับว่าทัพหงแดงเนี่ยพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาราวๆ60ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวทาเคฟุสะคุโบะมาร่วมทีมให้ได้ไอ้60ล้านยูโรที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็มีกระแสข่าวมาบอกอีกว่า60ล้านยูโรเนี่ยโซเซดัดจะได้ครึ่งหนึ่งและเรอัลมาดริดจะได้ครึ่งหนึ่งเป็นไปตามสัญญาที่ทำเอาไว้ก็ถือว่าราคานี้ถ้าตีเป็นเงินปอนด์คือ51ล้านปอนด์หน่อยๆก็จะได้คนละครึ่งระหว่างทางด้านของมาดริด และก็ทางด้านของโซเซดาดซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้มาดริดต้องอยากให้ขายอยู่แล้วเพราะว่าไม่ทำอะไรก็ได้ตังค์20 กว่าล้านนะครับทีนี้ รายงานมันก็ตีกันไปไอเราก็ฟินกันไปเพราะว่าจริงๆเนี่ยทาเคฟุสะคุโบะถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่จี๊ดจ๊าดมากๆของลาลิกาสเปนนะครับแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยเอนโดเนี่ยเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยากหาใครสักคนที่จะมาสืบทอดซาร่าเนี่ยเขาก็คิดว่าคุโบะน่าจะเล่นได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าก็เล่นตัวริมเส้นเหมือนกันแล้วก็ตัดเข้าในทำประตูสร้างสรรค์โอกาสได้เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่เอนโดบอกก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยฟินกันไปเรื่อยๆอยากได้มากผมเองก็อยากได้นะคือหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมจะต้องอยากได้ด้วยผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยถ้าในลาลิก้าเนี่ยใช้คำว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่ว่ามีตัวที่ดีกว่าไหมโอเคมีตัวที่ดีกว่าแหละนะฮะอย่างนิโก้วิลเลียมส์อย่างเงี้ยนะครับก็น่าสนใจแต่ว่าก็น่าจะเสร็จบาซ่าไปแล้วรายนั้นทีนี้หลังจากเราใจฟูไปแล้วครับขออนุญาตทำให้ทุกคนกลับมาสู่โลกแห่งความจริงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเองก็แวะไปเล่นในวิมานมานะฮะแล้วก็โดนดึงกลับมาสู่โลกแห่งความจริงครับรายงานเหล่านี้ มันอาจทำให้จิตใจอันห่อเหี่ยวของเราเดอะคล็อปกลับมาใจฟูอีกครั้งได้แต่ก็เราก็ต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันจะใช่ไหมนะมันจะเป็นดีลแรกไหมนะจนกระทั่งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเหยี่ยวข่าวชื่อดังออกมาระบุว่าดีลระหว่างลิเวอร์พูลกับคุโบะเท่าที่เขารู้มาเนี่ยไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยเช่นเดียวกันกับมาติโอมาเรโตครับนักข่าวจากกิลเลโบซึ่งก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเริ่มพูดคุยในดีลนี้เลยด้วยซ้ำครับไม่เป็นความจริงอะไรแบบนั้นสรุปแล้วเนี่ยยังไม่มีความใกล้เคียงสักนิดนะครับซึ่งเอียนดอยเองเนี่ยนะครับก็เป็นนักข่าวสายหงส์เนี่ยก็บอกว่าใน2สัปดาห์นี้จะยังไม่มีขาเข้าขาออกอะไรใดๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า3แหล่งข่าวเขาออกมาปฏิเสธว่ามันไม่ได้ดูใกล้เคียงเหมือนกับที่สื่ออย่างเดโรอาสหรือว่าสื่อญี่ปุ่นท้องถิ่นบอกมาเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นครับว่ามันจะจบหรือว่ามันจะไปต่อถ้าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทาเคฟุสะคุโบะเนี่ยน่าทำให้เดอะคอปตื่นเต้นได้ไม่มากก็น้อยหลังจากที่ ห่อเหี่ยวหัวใจกันมาสักพักแล้วเดี๋ยวนี้ยังไม่จบครับถ้าพูดในมุมผมนะครับการที่โรมาโน่บอกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่เป็นรูปธรรมไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้สนใจหรือเราไม่ได้ต้องการนึกออกไหมครับถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยดีลนี้ไม่จริงลิเวอร์พูลไม่เคยติดต่ออีกเรื่องนะครับแต่การที่เขาบอกว่าเท่าที่รู้มาไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมก็แปลว่ามีความสนใจเกิดขึ้นจริงแต่ยังไม่ได้มีการติดต่ออย่างเป็นทางการใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่เราต้องตามกันต่อไปนะครับนี่คือข่าวของคุโบะทีนี้อีกหนึ่งคนครับที่ลิเวอร์พูลเองก็สนใจแล้วก็เป็นตัวผู้เล่นริมเส้นเช่นเดียวกันนั่นคือบากาโยโกแต่คนนี้เนี่ย tier 1เขายืนยันเลยว่าหงแดงเนี่ยยังสนใจอยู่ครับซาซาตาโวเลียรี่ครับนักข่าว tier 1ของเบลเยียมเนี่ยนะครับออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจในตัวโยฮันบากาโยโก ปีกชาวเบลเยียมจาก PSV Eindhoven อยู่นะครับแต่ว่านอกจากลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยมันก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกที่ให้ความสนใจในตัวบากาโยโก้ด้วยแต่พวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องขายนักเตะตำแหน่งริมเส้นออกจากทีมซะก่อนเพื่อจะเดินหน้าคว้าตัวบากาโยโก้อันนี้หมายถึงบาเยิร์นมิวนิกนะครับซาซาบอกว่าเชื่อว่าในกลางเดือนสิงหาเนี่ยน่าจะมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่สำหรับดีลนี้แต่ก็ต้องรอดูทิศทางว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้บ้างซึ่งนี่ก็ถือเป็นดีลที่ชนกับคุโบะนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยต่างเล่นปีกขวาแล้วก็สามารถแทนโมซาร่าได้ทั้งคู่แต่บากาโยโก้เนี่ยเป็น choice ที่น่าสนใจมากกว่าพอสมควรครับโดยเขาเป็นปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายตามแบบฉบับของโมเมดซาร่าเลยนะครับสามารถเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อมาลุ้นทำประตูได้ในขณะเดียวกันหากจับบากาโยโก้ไปเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยก็สามารถเอาทีเด็ดอย่างการทะลุทะลวงและการเปิดบอลเข้ามาเป็นทีเด็ดให้กับทีมได้เช่นกันนะครับถามผมนะบากาโยโก้น่าสนใจมากกว่าคุโบะครับแต่ก็ธรรมดาครับพอเป็นเด็กญี่ปุ่นเป็นนักเตะเอเชียแฟนๆในไทยก็จะเชียร์เยอะมากๆแต่ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าการที่เลี้ยงตัดได้วิธีสไตล์การเล่นผมว่าบากาโยโก้ดูน่าสนใจมากกว่านะครับแต่ว่าเรื่องสนนราคาค่าตัวเนี่ยยังไม่ได้มีออกมาอย่างเป็นทางการว่าเอ๊ะราคามันจะประมาณไหนสักเท่าไหร่นะครับอ้าวอันนี้คือขาเข้าขาออกกันบ้างครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสื่อเขาเชื่อกันว่าหงแดงเนี่ยเลือกแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจะขายเซฟฟานเดอร์แบกออกไปนะครับช่วง pre-season ครับมีดาวรุ่งหลายคนที่อาร์เนอร์เนี่ยอาจจะเล็งดูฟอร์มพร้อมกับผลักดันพวกเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่สำหรับซีซั่นใหม่นะครับและหนึ่งในนักเตะที่เดอะคอปจับตาที่สุดคือเซฟฟานเดอร์เบิร์กนะครับปราการหลังวัย 22 ปีของเรานั่นเองก่อนหน้านี้ครับเดฟโอซีคอปรายงานว่าจากสายตาของสตาฟโค้ชเนี่ยฟานเดอร์แบกนั้นทำหน้าที่ได้โดดเด่นมากในช่วงเตรียมตัวก่อน pre-season โดยเฉพาะความเร็วของเขาและพลังงานของเขาเนี่ยโดนใจบรรดาโค้ชชุดใหญ่มากๆ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาในด้านร่างกายอีกด้วย ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่าการเล่น pre-season ในรอบนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวทำงานได้ดีเนี่ยมีโอกาสไหมที่ฟานเดอร์เบิร์กนั้นอาจจะได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลภายใต้ยุคของอาร์เนอร์นะครับแต่ปรากฏว่าเอียนดอยครับนักข่าวสายหงส์อีกคนหนึ่งเนี่ยออกมารายงานบอกว่าตอนนี้สถานะของฟานเดอร์เบิร์กเนี่ยชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายเขาเนื่องจากว่าตัวนักเตะเองเนี่ยมีความต้องการอย่างชัดเจนที่จะย้ายทีมนะครับซึ่งตอนนี้ก็มี2ทีมจากเยอรมนีอย่างไมล์05และโวบวกให้ความสนใจฟังข่าวนี้แล้ววิเคราะห์ให้ดีครับไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลไม่พร้อมจะผลักดันน้องขึ้นชุดใหญ่นะครับโค้ชชุดใหญ่ชอบน้องมากครับแต่ประเด็นก็คือว่าน้องไม่พร้อมจะเป็นสำรองอีกต่อไปแล้วเขาต้องการจะก้าวไปสู่การเป็นตัวจริงให้มากขึ้นเพราะถ้าถามว่าแฟนเดอร์แบ็กขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กลำดับที่เท่าไหร่ลำดับที่5ครับแทนแนทฟิลิปแน่นอนเพราะว่าลิเวอร์พูลยังมีเฟอร์จิลฟานไดค์โจโกเมสอิบราฮิมาโกนาเต้และชาเรลคอนซาฟานเดอร์แบกจะเบียดคอนซาได้ไหมผมตอบไม่ได้แต่อย่างน้อยๆเนี่ย3คนบนเนี่ยไม่น่าจะเบียดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสในการลงเล่นตัวจริงน้อยมากครับเขาต้องการไปหาโอกาสในการลงเล่นตัวจริงและแน่นอนว่าถ้าเด็กอยากไปเราก็ต้องปล่อยครับก็เป็นอีกดีลหนึ่งที่รอดูนะครับว่าจะสามารถทำเม็ดเงินให้กับสโมสรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนข่าวเล็กๆน้อยๆที่มาฝากกันในข่าวสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการล้มดีลในการซื้อบอกโดสนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับนอกจากจะกลับมาสร้างลิเวอร์พูลยุคใหม่แล้วเนี่ยโจทย์ของเขาเนี่ยคือการกลับมาเพื่อขยายอาณาจักรให้กับ FSG ด้วยซึ่งในแผนสำคัญที่สุดคือการตามหาสโมสรฟุตบอลแห่งที่2 FSG นั่นเองนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมาครับก็ตอนแรกมีข่าวว่าจะเป็นบ็อกซ์โดจากฝรั่งเศสแต่สุดท้ายตอนนี้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า FSG นั้นถอนตัวจากการซื้อบอกโดแล้วนะครับโดยสาเหตุที่เดียวล่มเนี่ยเป็นเพราะว่าบอกโดนั้นมีภาวะหนี้สินมหาศาลมากเกินไปแถมต้องการใช้เม็ดเงินมากมายในช่วงระยะเวลาสั้นๆด้วยพวกเขาก็เลยเลือกที่จะไม่คุ้มเสี่ยงไม่คุ้มทุนครับถอนตัวดีกว่าซึ่งก็มีความพยายามอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะเฮ้ยเอายังไงดีเจรจาได้ไหมท้ายที่สุดช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก็เหมือนเดิมครับบอกว่าทนายความของ ASG นั้นทำการสรุปว่าทางออกที่ดีที่สุดของดีลนี้คือการถอนตัวออกมาแล้วปล่อยให้บอกโดนั้นเอาตัวรอดกับปัญหาเรื่องการเงินกันเองไปเลยนะครับตอนนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงครับที่บอกโดจะถูกลดชั้นไปเล่นในฟุตบอลสมัครเล่นในฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเขาลุ้นกันว่า FSG จะเข้าไปเป็นอัศวินขี่ม้าขาวไปปลดหนี้ให้หรือเปล่าแต่ว่าสุดท้าย FSG บอกว่าโอ้โหได้ไม่คุ้มเสียว่ะไม่เอาดีกว่าก็รายงานนั้นตรงกันกับเดวิดลินช์นะครับนักข่าวสายหงส์ที่ยืนยันว่า FSG เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนใจแน่นอนว่าเขาถอนตัวจากดีลบ็อกซ์โดแล้วนะครับก็ดีแล้วครับอย่าไปเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็เอาทีมเดียวให้มันรอดให้มันรุ่งซะก่อนนะฮะให้มันรุ่งกว่านี้ในยุคสมัยใหม่มันจะได้โฟกัสกันได้เนาะอย่าเอาแค่ทีมเดียวเนี่ยก็เหนื่อยชิบหายแล้วแฟนบอลยังด่ามันไม่หยุดเลยถ้า2ทีมเดี๋ยวจะเหนื่อยกันไปใหญ่นะครับอ้าวนี่คือทั้งหมดของข่าวที่เราจะมาอัปเดตกันได้นะครับก็หวังว่าดีลของคุโบะจะทำให้ทุกคนสดชื่นสดใสนะครับแล้วก็ดีลของบากาโยโก้รอความชัดเจนกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันแต่คำว่าใกล้เคียงตอนนี้พูดได้เลยว่ายังไม่มีนะครับวันนี้เกมเองไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจาะตลาดสาขาหงและเกมเองด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ